ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ดวงรายสัปดาห์นะครับในสัปดาห์หน้านี้ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ 5 กรกฎาคม เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 11 กรกฎาคม เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีเมษนะครับจะมีเรื่องหงุดหงิด ในเรื่องของงานนะครับในวันจันทร์และวันอังคาร เป็นความหงุดหงิดจากผู้ร่วมงานหรือคนที่ประสานงานด้วยที่คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง หรือคุยกันแล้วนะครับเป็นลักษณะที่เอาชนะค้าคานหรือการต่อรองอะไรบางอย่างที่ทำให้ชาวลัคนาราศีเมษนั้นมีความหงุดหงิดใจอยู่ไม่น้อยทีเดียว จันทร์กับอังคารจึงเป็นวันที่ชาวลัคนาราศีเมษจะอารมณ์เสียมีโทสะ นะครับก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ พอมาถึงวันพุธ นะครับแล้วก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์4 วันที่ผมเอ่ยถึงตรงนี้ล้วนแล้วแต่เป็น4วันที่ชาวลัคนาราศีเมษจะแฮปปี้ทั้งสิ้น พุธแล้วก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเป็น4วันที่จะแฮปปี้คุยอะไรก็จะเข้าที่เข้าทางขึ้น จะสังเกตว่าผมเว้นวันพฤหัสไว้1วัน วันพฤหัสจะเป็นวันที่จุกจิกหงุดหงิดเรื่องส่วนตัวครับ ถ้าเอามาปะปนในเรื่องของงานแล้วก็จะทำให้หงุดหงิดเพิ่มขึ้นนะครับผมจึงเว้นวันพฤหัสไว้1วันฉะนั้นพุธศุกร์เสาร์อาทิตย์ เป็น4วันที่ดีโดยเฉพาะนะครับในช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ เป็น3วันที่คุณนั้นจะแฮปปี้นะครับเจรจาอะไรก็แล้วแต่ในเรื่องของการเงินการทองหรือธุรกิจ จะสำเร็จดีเพราะเดี๋ยวนี้ในโลกออนไลน์เนี่ยมันไม่ได้หยุดเสาร์อาทิตย์เหมือนกับ เมื่อก่อนแล้วนะครับบางคนเขาก็ทำงานที่ประสานงานในเรื่องของออนไลน์ได้โดยเฉพาะในช่วงวันเสาร์กับวันอาทิตย์เจรจาอะไรในเรื่องเงินเรื่องทองก็จะได้รับความสำเร็จดีนะครับ ส่วนนะครับส่วนในเรื่องของการเงินนะครับสัปดาห์หน้านี้การเงินยังคล่องตัวดีอยู่ก็จะไม่คล่องได้ยังไงล่ะดาวเจ้าเรือนการเงินก็ไปอยู่ในตำแหน่งที่เป็นราชาโชคนะครับจะหยิบจับอะไรก็ดูจะคล่องตัวไปหมดหรือใครที่ติดหนี้ติดสินคุยอะไรค้างค้างคาคากับชาวลัคนาราศีเมษเอาไว้ ก็มีโอกาสจะเอาเงินมาให้เรานะครับในช่วงจังหวะตรงนี้หรือชาวลัคนาราศีเมษใครที่เป็นหนี้บัตรเครดิตอยู่แล้วรู้สึกจุกจิกใจรำคาญใจหงุดหงิดไม่ค่อยแฮปปี้เป็นไปได้ว่าสัปดาห์หน้านี้คุณจะใช้หนี้บัตรเครดิตตรงนี้ทำให้คุณรู้สึกแฮปปี้ยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นดาวเจ้าเรือนความรักเองโคจรเป็นราชาโชคนะครับชาวเมษมีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็น นะครับแต่ชาวเมษที่ยัง ยังโสดอยู่ผมแนะแบบนี้ สัปดาห์หน้านี้นะจะมีคนมาชอบพอมาถูกใจกัน มาทั้งดีและมาทั้งที่ทำให้หงุดหงิด ฉะนั้นวันพฤหัสเป็นวันที่คุณอาจจะหงุดหงิดเรื่องพวกนี้นิดนึง นะครับคือมาคุยกันแล้วเหมือนกับมันทำความรำคาญมาให้อ่ะคือคนถ้าเราชอบมันก็ไม่รำคาญแต่คนถ้ามาชอบแล้วเราไม่ชอบเขาบางทีมันก็เกิดความรำคาญได้เหมือนกันหรือมีคนมาก็ล้อก็ติกทำให้เราเองรู้สึกอึดอัดใจก็เป็นไปได้ในช่วงวันพฤหัสนะครับวันพฤหัส ที่จะถึงเนี่ยนะครับพฤหัสหน้าเนี่ยนะครับก็เป็นแค่1วันเท่านั้นในสัปดาห์หน้านี้ที่คุณจะจุกจิกหงุดหงิด นะครับไม่ค่อยแฮปปี้นักวันอื่นๆก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทีเดียว ฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ดูแล้วรู้สึกว่าจะโดดเด่นในเรื่องของการเงินการทองเป็นพิเศษ ชาวเมษที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วนะครับคู่จะนำโชคดีมาให้นะครับอาจจะมาในรูปของการติดต่อประสานงานให้หรือแม้แต่เรื่องเงินเรื่องทองหรือว่าโชคดีต่างๆนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ
ฟังดวงกับดวงD podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี